เป็นยังไงบ้างครับบทบาทนี้กับคุณแม่ลูกสองมันเหนื่อยบ้างไหมอะพี่เจน
คือก็เหนื่อยนะเหนื่อยด้วยความที่ ลูกชายด้วยลูกชายทั้งสองแล้วก็ยังต้องแบบทำธุรกิจ
อืม ค่ะ
และยังต้องแบบคืออยากจะทำแบบให้ครบสมบูรณ์ทุกอย่างเหมือนเช่นแบบหน้าที่ภรรยานักธุรกิจแล้วก็เป็นแม่ด้วยคืออยากทำให้มันดีทั้งหมดอะไรเงี้ยก็เลยแบบค่อนข้างเหนื่อยเหมือนกันแต่ก็โอเคค่ะเจนก็มีคนคอยช่วยอะไรเงี้ย
อืม เออ เออๆๆเออ อืม อืมมันเป็นเพราะว่าหน้าที่นี้เราเตรียมตัวมาแล้วหรือเปล่าว่าแบบต้องรับมือกับมันยังไง
ใช่ๆเราเฮ้ยมันต้องจัดสรรเวลา
อืม
มันต้องจัดสรรชีวิตเพราะถ้าเกิดว่าไม่ตั้งรับไม่เตรียมตัวว่าโอเคเราจะจัดสรรชีวิตเรายังไงอะ
อืม เออ
ก็คือมั่วไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเออค่ะ
เออๆๆๆอย่างความที่เป็นคนบันเทิงอะพี่มันมีความรู้สึกว่า <tsk> ยังคิดถึงยังอยากหวนยังอยากที่จะกลับมา comeback มาทวงบัลลังก์ของเราอยู่เสมอไหม
เออจริงๆอะอยากนะอยากถ้าเกิดว่าแบบมีบทที่แบบอยากเล่นบทนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยอยากเล่นบทนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเจนก็อยากเล่นจริงๆแล้ววงการบันเทิงอะ
เออ อืมๆ อืม
<tsk> มันออกยากอะมันออกยากมันเหมือนมันอยู่ในสายเลือดไปแล้วว่าแบบ
เออๆๆ เออ
เราได้เสมออะเมื่อไหร่ที่แบบมีบทที่ดีมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็พร้อมค่ะ
เออๆ อืม อะไรทำให้รู้สึกว่าเราอยากที่จะอยากกลับมาตลอดเวลาคะ
คือจริงๆแล้วมันเป็น <tsk> เหมือนศิลปะอย่างหนึ่งมันเป็นเหมือนแบบ
อืม
เวลาที่เจนเล่นละครหรืออะไรเงี้ยแล้วเวลาซีนไหนที่เจนรู้สึกว่าตัวเองทำได้ดีอะ
ค่ะ
มันรู้สึกแบบ มีความสุขอะมันมีความสุขมากกลับบ้านแล้วมันแบบ
เออ
happy นอนหลับดีอะรู้สึกเต็มอะอย่างงั้นน่ะค่ะใช่มันเป็นแบบ
เออ เออ อืม รวมถึงแฟนละ
มันเป็นเหมือนความรู้สึกที่แบบเออหาได้จากหาไม่ได้จากงานอื่นๆน่ะอืม
เออ ค่ะ หรือว่าแบบแฟนๆชื่นชมผลงานอะไรอย่างงี้มันรู้สึกว่า <tsk> อย่างงี้ด้วยหรือเปล่าอยากทำอยากอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า
ใช่ๆก็ด้วยนะก็ด้วยส่วนหนึ่งก็เป็นมีส่วนด้วยอย่างเช่นแบบแฟนคลับที่เขาชื่นชอบผลงานของเราอะไรเงี้ยมันก็เป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราอยากจะทำต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม อืม อย่างที่ผ่านมามีติดต่อเข้าไปบ้างไหมพี่เรื่องบทเรื่องอะไรอย่างงี้
ที่ผ่านมาก็มีบ้างนะคะแต่ว่าเวลาก็ยังอาจจะยังไม่ตรงกันเพราะว่าเจนเพิ่งคลอดน้องคนเล็กอะแล้วตอนนี้เขาเพิ่งขวบเดียวเองค่ะก็เลยยังเวลาไม่ได้กัน
อืม อืม เออ อาเป็นเพราะติดเรื่องเวลาอย่างเดียวเลย
ใช่ๆแล้วก็บทถ้ามีบทที่แบบเรารู้สึกว่าเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเค
เออ เออ ต้องเป็นแบบไหนพี่บท
แล้วแต่นะไม่ได้ fix ว่ามันจะต้องเป็นแบบไหนแต่ว่าอาจจะแบบด้วยโครงเรื่องเนื้อเรื่องแล้วอะไรเงี้ยตัวเดินเรื่องละครตัวละครที่เดินเรื่องเนี่ยมันมีความน่าสนใจมันมีเสน่ห์บางอย่างที่ดึงดูดเราอะเราก็คง
เออ อืม อา เออ
say yes อะค่ะ
อาร้ายได้ไหมคะ
อุ๊ยได้เราก็เคยเล่นร้ายมาแล
เออ เออ้
ว
ร้ายได้อีกแรงได้อีกเยอะ
เออได้ <laughs> เล่นร้ายสนุกจะตาย
ๆเออๆคุณสาวเขาว่ายังไงบ้างเขาโอเคไหมกับการที่เราแบบจะกลับมาทำงานอะไรอย่างงี้
เขาโอเคนะคือเขารู้ว่าเราเป็นคนที่ต้องทำงานแหละ
อืม ค่ะ
คือถ้าไม่ทำงานเราก็จะแบบเหี่ยวเฉาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
อืม
คืออะไรที่ทำให้เรามีความสุขถ้าเราได้ทำงานแล้วเรามีความสุขกับตรงนั้นน่ะ
อืม อืม
เขาก็ happy แหละค่ะเออ
เออ เราบอกเขาตลอดเหมือนกันว่าอยากจะกลับมาในวงการอะไรอย่างงี้
ก็มีบ้างไม่ได้บอกตลอดแต่ว่าก็มีบ้างแวบๆบางทีที่ว่ามันแวบเข้ามาใน
อืม
ความรู้สึกว่าเออคิดถึงเนาะอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบเพื่อนบางคนแบบเอออยู่ที่กองอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโอ๊ยอยากคิดถึงแบบอาหารกองคิดถึงแบบการแบบ
อือๆๆ อือๆๆ <laughs> เออ
นึกออกไหมไปนั่งรอกระทะเออใช่คุยเคยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราก็คิดถึงอ่ะเออ
เออๆๆบรร ยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะ เออๆมันดูห่างหายนะพี่เนาะเอ่อๆๆ
ใช ใช่ค่ะใช่แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเจนคิดว่าช่วงชีวิตหนึ่งอ่ะก็เล่นละครอยู่ในกองถ่ายมาเยอะแล้วช่วงนี้ก็แค่แบบพักก่อนแล้วก็แบบโฟกัสในช่วงของเวลาของครอบครัวแล้วเดี๋ยวอีกในอนาคตก็ไม่แน่เราก็ได้กลับไป
อืม อืม อืม
บ้างอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาส
อาชีวิตครอบครัวตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะก็ดี
ดู happy มาก
เออ <chuckles> ก็ดีค่ะคุณสามีก็น่ารักแล้วก็ลูกก็สองคนก็น่ารักค่ะ
อืม อาพัฒนาการของทั้งสองคนเป็นยังไงบ้างเอาคนเล็กก่อนคนเล็ก
คนเล็กคนเล็กก็ดีนะเขาจะเหมือน จะชิลกว่าพี่ชายพี่ชายเขาจะแบบซนมาก
<chuckles>
แบบโอ๊ย <chuckles> เป็นเด็กผู้ชายที่แบบเฟี้ยวฟ้าวแล้วก็แบบ
เออๆ เขาส่วนใหญ่เขารื้อหรือว่ายังไงพี่
ทุกอย่างเขาช่างถามเขาซนเขาแบบรื้อของมาเล่นอยากจะ
เออ เออๆ
เป็นแบบ จะต้องใส่ชุดเป็นตำรวจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเขาซนอ่ะเขามีแบบความคิดเป็นตัวของตัวเองแบบเด็กสมัยใหม่อะเนาะ
เออๆๆๆเออ อืม อืม
เออแล้วแต่ว่าน้องเขาก็อาจจะแบบชิลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้เริ่มแบบเริ่มรู้เรื่องเริ่มตามพี่เริ่มเห็นพี่
อืม อา
อะไรก็เริ่มทำตามเออมีบ้าง
เออทำตาม <chuckles> มีแววจะซนตาม
คือมีแวว
<laughs> เออๆๆแต่ความพอแบบเป็นลูกชายทั้งสองคนมันถือว่าเลี้ยงยากด้วยไหมพี่
<chuckles> เออค่ะ คือจริงๆเจนว่าเลี้ยงไม่ยากนะเลี้ยงไม่ยากอย่างเช่นแบบกินนอนอะไรเงี้ยเขาง่ายมากทั้งคู่เลยยิ่งคนเล็กยิ่งง่ายมากคือนอนเป็นเวลากินเป็นเวลาทุกอย่างหลับไม่ตื่นตอนกลางคืนไม่ร้องไม่อะไรแต่ในเรื่องของความซนนี่คือแบบที่หนึ่ง
อืม อา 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 อา
เบอร์หนึ่ง <chuckles>
<chuckles> เออแต่ว่าคนโตเขาก็ช่วยเลี้ยงน้องช่วยดูน้องด้วย
ก็ช่วยก็ช่วยแต่ไว้ใจไม่ได้
แต่ว่าแต่ไม่เยอะทำไมอะ <laughs>
<chuckles> คือแบบว่า แบบบางทีก็ไปอุ้มน้องมาแล้วก็ล้มน้องหัวเหม่งพื้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ๋อเหรอ
คือช่วยนะเขาอยากช่วยบางทีเราก็ต้องให้เขาช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่น้องจะได้รักกันแต่บางทีเราก็ต้องคอยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเพราะเขาเด็กอ่ะเขาไม่ได้ระวังอ่ะ
เออ อา อืม เออ <chuckles> ก็คือยังไว้ใจไม่ได้อะไรอย่างงี้
เออใช่ใช่
เออ
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ